ดูอันนี้ปิดท้ายมันเป็น festival นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างกับงาน
ครับ
Shop Power ฟินเวอร์ทั่วไทยนะครับก็ปิดงานลงไปแล้วนะครับแต่ยังมีสีสันเรื่องของการจับฉลากมาฝากกันครับ คูปองเนี่ยรับในเรื่องของโครงการ Shop Power ฟินเวอร์ทั่วไทยก็จัดไปหลายวันแล้วนะครับของ OTOP ภูมิภาคก็จะมีการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่แสดงถึงอัตลักษณ์ทั่วประเทศมารวมกันที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีการปิดตัวลงไปแล้วแต่สีสันวันสุดท้ายครับอยู่ที่การจับฉลากนี่แหละครับรางวัลใหญ่ทองคำก็เป็นมูลค่าเส้นละ
อืม
สองหมื่น บาทไม่อยู่แล้วมั้งตอนนี้ สองหมื่น บาทเนี่ย
ไปแล้วคุณ เพราะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ใช่
สิบสอง แล้วนะฮะอืม
ครับอันนี้ถ้าเกิดได้ในรายการนี้ไปนี่เป็นกำไรเลยนะนะฮะมีสองเส้นด้วยกันก็รวม สี่หมื่น บาทอัพแล้วกันซึ่งจัดงาน
ครับ
OTOP เนี่ยเขาจัดผ่านไปตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับแต่ก็อยากให้เห็นสีสันว่า
อืม
บี ซี จี Model ใช้ได้จริง
ครับ ถูกต้อง
การนำผลิตภัณฑ์ออกจากภูมิภาคเป็นโรดโชว์ on tour สามารถสร้างมูลค่าได้ซึ่งสรุปรวมแล้วนะครับทั้งหมดเองเนี่ยก็จะมียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นเนี่ยตั้งแต่วันที่
ครับ
ห้า ถึง สิบเอ็ด เนี่ยสิบแปด ล้านกว่าๆเกือบ สิบเก้า ล้านเลยนะครับมียอดสั่งซื้ออันนี้อันนี้คือยอดจำหน่ายนะแล้วมียอดสั่งซื้ออีกล่วงหน้าเนี่ยอีกเกือบล้านบาทเลยทีเดียวครับสำหรับการกระจายไปอ๋อ
ครับ ถูกต้อง นะฮะ